ดีค่ะทุกคน วันนี้ก้อยมาอยู่ที่โรบินสัน ห้างใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหารเด้อค่ะ ก็มื้อนี้นะคะ เห็นกะเจ้าบอกว่ามีทุเรียนนะคะ เยอะมากๆ อยู่ข้างโรบินสันเนาะ มันสิเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แต่ก่อนอื่นก็พาน้องไอรินไปกินไอศครีมก่อน เพราะว่าน้องไอรินบอกว่าอยากกินไอศครีมแฮงเนาะ ก็เลยแบบว่าสิพาน้องไอรินไปกินไอศครีมก่อนนี่ โอ้โห วิ่งอย่างเร็วไล่ตามเอาเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีของขายเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีของกินกระจุกกระจ๋อยยุกยุกแยกแยกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงแล้วร้านไอศครีมสเวนเซ่น ตอนแรกก็คิดว่าพ่อไอรินจะพาไปกินแบบไอศครีมแบบเดรี่ควีนนะทุกคน แบบว่า 29 30 บาทอย่างเงี้ย แต่เพิ่นพามากินสเวนเซ่นเลยเนาะ มันกะเป็นถ้วยใหญ่ๆ เนาะ <laughs> มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ให้เฮาเลือกกิน ถูกใจน้องไอรินขนาดเลย แล้วก็ถูกใจน้องไออุ่นด้วย สิเป็นแบบใด วุ่นวายขนาดใด เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะทุกคนว่าสิได้เมนูอีหยังเนาะมื้อนี้ <laughs> เมนูไอศครีมเพิ่นก็เอามาให้เลือกหลากหลายเมนูเลยจ้า
ดูนะ
มันเป็นไอศครีม
มันเหมือนเมื่อกี้นี้อ่ะ
เออ เป็นไอศครีม ไออุ่นก็จะดู ดู มากินไอศครีมเหรอ
มันจะออกไปได้นะ
เออ วันนี้
มันก็จะออกไป บางตัวมันก็จะเข้า
อ๋อ ไอรินมาเพิ่มความอ้วนอีกแล้ว
อะไรนะ
ไอรินมาเพิ่มความอ้วนอีกแล้ว <laughs> แน่นอนไอริน <laughs> ไออุ่นมอง
อันนี้คือล็อกบ้าน แม่จ๋า อันนี้คือล็อกบ้าน แม่ หนูจะเลือก
ดูก็เกิดเหตุการณ์จ้าทุกคน เด็กดื้อก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ไห้เลยเนาะ ก็มันอยากจะปีนโต๊ะเนาะ ก็แค่ห้ามว่าบ่ให้ปีนนะคะ เพิ่นก็เลยไห้เลย โอ้โห ไห้อย่างแรง แม่ก็บอกว่าให้ดังขึ้นกว่านี้อีก ถ้าบอกว่าให้ดังขึ้นกว่านี้อีก เพิ่นสิเซาไห้นะทุกคน <laughs> เด็กดื้อค่ะทุกคน เด็กซนเป็นอย่างนี้เลยนี่ ก็หายร้องไห้แบบบ่มีหยังเกิดขึ้น เพราะว่าพี่พนักงานเพิ่นเอาระบายสีมาให้เนาะ ก็เลยหยุดเลย แม่ลูกสองนะคะทุกคน ก็จะวุ่นวายนิดนึง <laughs> แล้วก็นี่น้องไออุ่นนะทุกคน ก้อยพยายามที่แบบว่าจะถ่ายวิดีโอกับน้อง แต่ว่าน้องก็บ่อยู่นิ่งเนาะ น้องก็จะแบบปึ๊บปึ๊บปิ๊บปิ๊บ ดีพยายามกอดเพิ่นไว้นะ เพราะว่าเพิ่นอยากไปย่าง เพราะแบบว่าเพิ่นอยากไปย่างเบิ่งหั้นเบิ่งนี่แล้วนะ แต่ว่าก้อยบอกให้นั่งรอ <laughs> เพิ่นก็เลยต้องแบบได้กอดเพิ่นไว้ เอาของมาล่อไว้ แล้วก็มีพี่พนักงานเพิ่นเอาไอ้ลูกโป่งมาให้เล่นท่าเนาะ อันนี้ก็มาแล้วนี่ ไอศครีมตัวนี้ที่ก้อยสั่งไป บ่ฮู้ว่าจะเป็นรสชาติจั่งใดค่ะทุกคน หน้าตาน่าอร่อยก็เลยสั่งมา มาแล้ว อร่อยแน่ๆ เลย ชิมก่อน รสชาติก็แซ่บอยู่ค่ะทุกคน คือแบบมันเป็นคล้ายๆ แบบว่าของหวานที่แบบมีบักมี่บักขนุนใส่นำอะนะทุกคน ก็เลยแบบอร่อยอยู่นะ แต่ว่าไออุ่นเนี่ยบ่ยอมกินนะคะ เวลาแม่ป้อน อยากจะกินเองค่ะทุกคน อยากเอามือไปขยำแล้วก็กินเองเลยนะ
อร่อยไหม อร่อยไหม อุ่นจะเอาอะไรอ่ะ อุ่นจะเอาไอติม อุ่นจะเอาไอติม
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ไหม ไออุ่น ไออุ่น เอ๊ะ ไออุ่นเข้าไปใต้โต๊ะ ไออุ่นมาเร็ว ไออุ่นมานี่ มานี่ เอาหยังเข้าปากหั้น มานี่เร็ว จ้ะ
จากที่กินไอศครีมแล้ว เฮาก็มาเบิ่งทุเรียนเนาะทุกคน ทุเรียนคือแบบว่าหลายอยู่นะคะทุกคน ก็มันเป็นแบบลูกน้อยๆ อะนะ บ่แม่นว่าลูกใหญ่เนาะ ลูกน้อยๆ อันนี้แม่นโล 39 บาทนะทุกคน บ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงเนาะ โล 39 และนี่คือกองบักใหญ่นี่มันยังบ่ทันได้สุกเด้ เขาเจ้าบอกว่าซื้อไปได้ แต่ว่าต้องปะไว้ประมาณ 3-4 มื้อเนาะ ถึงสิกินได้ ตอนแรกก็ว่าสิบ่ซื้อนะคะ อยู่ๆ สามีของก้อยก็แบบ <laughs> มาเลือกทุเรียนนะคะทุกคน <laughs> เพิ่นก็เลือกทุเรียน ก้อยก็คาอุ้มลูกอยู่ เพิ่นก็เลยไปเลือกให้เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดนะ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปปอกเองนะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ปอกให้เนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ